ก็วันนี้นะครับมีเรื่องราวที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องประชาชน นะครับแฟนคนดังเมืองไทยให้ทราบนะครับนะ สืบเนื่องจากว่า อีกสองวันนะครับ ก็คดีแตงโม นะครับอัยการ นนทบุรีก็จะมีคำสั่ง ว่าจะฟ้อง ผู้ต้องหาทั้งหกคนบนเรือหรือไม่นะครับ นะจากการคาดการณ์ของเราก็ นะครับเราเชื่อว่านะครับนะอัยการคงยังไม่สั่งฟ้องนะครับเนื่องจากว่ายังไม่มีการตรวจสอบมือถือทั้งสองเครื่องนะครับของคนบนเรือ นะดังนั้นเนี่ยข้อมูลสำคัญตรงนี้ จึงเป็นเหตุที่อาจจะทำให้อัยการ มีคำสั่งไม่ฟ้องนะครับในวันที่สามสิงหา ก็คือพูดง่ายว่าอาจจะมีการเลื่อนออกไปอีกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการคาดการณ์นะครับยังไม่ใช่ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนแต่ สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเลื่อนอีกนัดหนึ่ง นะ คดีแตงโมเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีการ ประชุมกันนะครับกับคุณหมอธวัชชัยแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของการจับเท็จนะครับของเจ้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับทุกหน่วยงาน ที่ทำคดีของแตงโมเนี่ย เราก็ได้มอบหมายให้คุณหมอธวัชชัย นะครับแล้วก็ให้กับทีมงานทั้งหมดเนี่ย นำไปเผยแพร่โดยมีการถ่ายทอด นะครับ ข้อมูลทั้งหมด ให้กับคุณหมอธวัชชัย ทั้งในทางลับในทางเชิงลึก แล้วก็จุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะ เส้นทางการเดินเรือของคืนวันที่เกิดเหตุนะครับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ นะตั้งแต่เวลาเย็นจนถึงเวลาตีห้านะครับ จุดต่างๆทั้งหมดเนี่ย ก็ได้มีการใช้ระบบซอฟต์แวร์พัฒนา ให้เห็นข้อพิรุธข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็การทุจริตของเจ้าที่รัฐนะครับในการทำคดีนี้นะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเองก็ จะมีการนะเปิดเปิดใจ กับพี่น้องประชาชน นะครับว่า ทำไม คนบนเรือ คดีถึงเป็นแบบนี้ แล้วมังกรคนไหน เป็นคนสั่งให้คดีเป็นอย่างนี้ แล้วใครไปพบมังกร ที่ไหนอย่างไร นะ ขอเวลาผมอีกไม่นาน ขอรอดูจังหวะเวลา นะครับอีกระยะหนึ่ง นะ ซึ่งอันเนี้ย มันจะเป็นข้อมูลเชิงลึก ซึ่ง มันมีหลักฐาน นะครับที่คุณหมอธวัชชัยจะเปิด นะ เร็วๆนี้นะครับหลายอย่าง ที่วันนี้ได้มีการพูดคุยกันนะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนทั้ง TikTok แล้วก็ทาง YouTube คนเมืองไทย ให้ไปดูข้อมูลเชิงลึกที่เพจคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับในเรื่องของการแฉ นะครับ ข้อเท็จจริง นะในการจับผิดเจ้าที่รัฐนะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความจริงนะที่เกิดขึ้นของคนบนเรือ แต่เราจะจับ นะครับ ข้อเท็จจริง ที่เป็นข้อเท็จ นะครับของเจ้าที่รัฐ ที่ทำให้คดีนี้ นะครับเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยคดีหนึ่ง นะ ผมเองได้ทราบว่า จะมีเจ้าที่หลายฝ่าย จะฟ้องผมมาอีกหลายคดี เราก็ยินดีที่จะมีการฟ้องร้องมานะครับก็อย่างที่บอกครับว่า ไม่ว่าจะเป็นแซนที่เรารอจนตาเหลือกแล้วนะครับ นะหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเราพร้อมทุกเวลาที่จะมาฟ้องเรานะ ซึ่ง ผมก็ได้คุยกับทางคุณหมอธวัชชัยนะวันนี้ก็คุยตั้งแต่สิบโมงยันเที่ยงนะครับนะ ก็ ทุกอย่างเนี่ยคือ รอรอเวลาอย่างเดียว นะครับนะรอเวลาอย่างเดียว นะ แล้วพี่น้องประชาชนจะเข้าใจ นะครับทุกอย่าง ที่เราทำกันขึ้นมา ทำไม เราถึงทำอะไรไม่ได้ทำไมเราต้องรอแต่ทำไมคุณหมอธวัชชัยไม่รอ นะผมให้ชอรี่เฮียง นะชอรี่เฮียงเขาเดินหน้า เปิดเขาได้จริงให้พี่น้องประชาชนทราบถึง การแก้ไขเวลา ของ จี พี เอส การแก้ไขเวลาของรูปถ่ายนะครับหัวเรือกลับด้านการ เอาว่าข้อเท็จทั้งหมดของเจ้าหน้าที่ ให้ชอรี่เฮียงเขาเปิดนะแล้วก็มี เพจ ของ YouTube นักรบไม้กระดกนะร่วมกันกระหน่ำซ้ำเติม นะแล้วก็ยังมีของน้องเต้ยนะครับแล้วก็มีเพจอื่นๆที่เป็นพันธมิตรอีกมากมายนะ คดีของ อาจารย์เดชาก็อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกนะครับนะ ออกหมายเรียกนะ ซึ่งคดีที่ฟ้องศาลก็รอสิ้นปีมีการไต่สวน นะครับนะ รอสิ้นปีมีการไต่สวน นะครับ วันนี้เนื่องจากว่าเป็นฉุกละหุกนิดนึงนะ ก็เลยไม่สะดวกที่จะ ที่จะไลฟ์แบบได้ดูเดือดเผ็ดมันพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดให้เต็มนะ วันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่า พอดีข้อมูลต่างๆเตรียมไว้อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับที่จะมีการไลฟ์เลย เลยมันอยู่ในมือถือมันทำไม่ทัน นะ ก็วันนี้เนี่ยเอาเพียงเล็กน้อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับผมทำระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะจัดเต็มนะทั้งระบบนะครับนะ เราได้เห็นคุณแอนทองผสม นะครับ มีการไปแจ้งความลูกน้องตัวเอง ในคดีที่ถูกลักทรัพย์ไปมากกว่าสิบล้านบาท เหตุผลก็มาจาก เว็บพนันออนไลน์นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะเปิดโปง สุวัฒน์สอทอ ตอนสอง พี่น้องประชาชนคนไหนไม่ได้ครับ ก่อนเนี้ยที่จะพูดถึงสุวัฒน์สอทอตอนสองเนี่ย ผมขอพูดถึงเรื่องของ นักธุรกิจนะครับ ที่อาศัย ตำรวจเป็นหุ้นส่วน ในการทำเว็บพนันออนไลน์ นะ แล้วก็ นักธุรกิจเนี่ย โดยที่ใช้นอมินีในการเปิดบัญชีเว็บพนันออนไลน์เขาเรียกบัญชีม้า นะครับบัญชีม้า แล้วก็ทำธุรกิจเว็บพนันออนไลน์โดยมีตำรวจเป็นหุ้นส่วน นะเกือบทุกเว็บเนี่ยเกือบทุกเว็บเนี่ยนะครับ มันจะมีขั้นตอนอย่างนี้นะครับ คือนักธุรกิจเหล่านี้ จะอาศัยตัวเองอยู่หลังฉาก แล้วก็จ้างม้าจ้างเจ้าหน้าที่นะครับมาเปิดเว็บอะไรต่างๆนะ แล้วก็ อาศัยเงินที่ได้จาก รายได้จากการเสี่ยงโชคของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เว็บพนันออนไลน์เนี่ยมีมากกว่าหมื่นเว็บ นะครับมีมากกว่าหมื่นเว็บในประเทศไทย เรียกง่ายว่าปัจจุบันเนี่ยมีเกิน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เว็บ นะครับแล้วก็มีรายได้ต่อปีเนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน ล้านบาท นะของเว็บพนันออนไลน์ ทีนี้มันเป็นช่องทาง มันเป็นช่องทางที่ทำให้นักธุรกิจต่างๆเนี่ย หันมาเล่น เปิดเว็บพนันออนไลน์โดยมีหุ้นส่วนก็คือเจ้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ นะครับเป็นหุ้นส่วน บางคนเนี่ยนะครับเป็นนักธุรกิจ นะเปิด เว็บพนันแล้วก็ อาศัยที่ต้องการดำเนินการกับคู่แข่ง ก็โดยการที่ไปจ้างตำรวจไปจับ นะเว็บคู่แข่ง ที่เป็นคู่ต่อสู้ของของที่แบบพูดง่ายว่าแย่งลูกค้ากัน ดังนั้นเนี่ยนะครับนักธุรกิจอย่างเนี้ย จึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นะเป็นหมื่นหมื่นเว็บหรือไม่ต่ำกว่า สองหมื่น เว็บ การที่ ผมก็ยังดีใจนะ ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีการไลฟ์สด และลุงป้อมออกมาประกาศว่า จะล้างบางโดยใช้ ดี อี ในการปราบเว็บพนันออนไลน์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่า ดี อี ออกมาเลยรับรู้ว่ามีการปิดเว็บไปแล้ว สองพัน เว็บ โดยรัฐมนตรี นะครับของกระทรวง ดี อี ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย สุวัฒน์สอทอเนี่ยนะครับเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย นะเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยในการเก็บสวย นะครับซึ่งสุวัฒน์นี่เป็นใครผมไม่รู้ เป็นยศอะไรผมไม่ทราบ แต่รู้แต่ว่าเป็นมือหนึ่งในการเก็บสวย เว็บพนันออนไลน์ทั่วประเทศ มากกว่า นะครับ สองร้อยล้านบาท ต่อปี นะครับสองร้อยล้านบาทต่อปี โดยมีการเก็บเว็บพนันออนไลน์มากกว่าหมื่นเว็บ และมูลค่าในการตีเนี่ยนะครับตีเป็นเว็บครับพี่น้องประชาชน นโยบายของในการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์เนี่ย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยล้มเหลว เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ใช้วิธีคือตีเมืองขึ้น ตีเมืองขึ้นก็คือหมายถึงว่า มีการไปจับก่อน จับเสร็จปั๊บมีการยึดอายัดทรัพย์สินของเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ซึ่ง มีทั้งบัญชีจริงมีทั้งบัญชีม้า แล้วก็รู้ตัวเจ้าของจริง ตำรวจเหล่านี้ไม่ได้โง่โดยเฉพาะสุวัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นมือกฎหมายเนี่ยไม่ได้โง่เลยนะ พอจับได้อายัดปั๊บ ใช้วิธีคือ จะเอา half to half หรือจะเอาเจ็ดสิบ สามสิบหมายถึงว่าเจ้าที่รัฐเจ็ดสิบ เหลือให้เจ้าของเว็บสามสิบ